เข่าขึ้น แล้วก็เหยียดขาออกนะคะ ยกเข่าขึ้นแล้วก็เหยียดขา สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนวันนี้ดาจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกาย เพื่อบริหารหัวเข่านะคะ บริหารหัวเข่า ก่อนอื่นเราต้องเริ่ม warm up ก่อนนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อของเรายืดหยุ่นดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขานะคะ และการ step ไปมาอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีนี่นะคะ เก้าอี้นะ เก้าอี้ที่มีขนาดเหมาะสมกับตัวเรานะคะ แล้วก็นั่งลงเลยค่ะ ถ้าทำก็ง่ายๆนะคะ โดยการยกเข่าขึ้น แล้วก็เหยียดขาออกนะคะ ยกเข่าขึ้นแล้วก็เหยียดขาออกนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ เหยียดขาออก เป็นการผ่อนคลายเส้นเอ็นตรงหัวเข่านะคะ ข้อเข่าของเราอ่ะ จะเป็นการออกกำลังกายทำให้เส้นของเราอ่ะมีความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นดีนะคะ โดยถ้าคุณทำใหม่ดาขอแนะนำให้คุณทำสิบครั้ง ข้างละสิบที ข้างละสิบที แล้วก็หยุดพักนะคะ ตอนที่หยุดพักนี่คุณจะ warm up คือเดินไปเดินมายืดเส้นยืดสายสักหน่อยแล้วก็กลับมาทำอีกนะคะ ถ้าทำได้ก็ทำสักสามเซตนะคะ ถ้าไอถ้าทำไม่ได้ก็วันละเซตก่อนเป็นการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แต่ว่าต้องทำทุกวันนะคะ เพื่อได้ให้ได้ผลที่ดี แล้วเรามาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะ ได้จะทำสามสิบครั้ง ข้างละสามสิบนะคะทำรวดเร็วรวดเดียวเลยค่ะ แต่ว่าขออนุญาตนะคะ ขอเลื่อนเก้าอี้มาอย่างนี้นะคะเพื่อนค่ะ แล้วเรามาทำด้วยกันค่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม let's go เลยนะคะสามสิบครั้งแล้วก็มาหันเก้าอี้มาข้างนี้หรือว่าที่ดาหันเก้าอี้เพื่อว่าจะได้ให้เพื่อนๆเห็นนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องหันเก้าอี้ค่ะนั่งแล้วก็ทำไปเลยค่ะ ขอเริ่มเลยนะคะข้างนี้สามสิบเหมือนกันค่ะ นับหนึ่งเลยนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะเอาง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า แล้วเราก็ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะคะ โอเค แล้ว เรามาท่าที่สองนะคะวันนี้ทำแค่สองท่าพอนะคะ ท่าที่สองยืนค่ะเพื่อนๆจ๋ายืน ยกขาขึ้นเตะไปด้านข้างนะคะ โอเคนะคะ ทำเหมือนกันค่ะถ้าทำไม่ได้รวดเดียวก็ทำครั้งละสิบแล้วก็หยุดนะคะแต่ว่าสำหรับดาจะทำข้างละสามสิบนะคะ มือจับเก้าอี้นะคะ เพื่อเป็นการพยุงตัวเราเริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า เรียบร้อยนะคะ เสร็จไปหนึ่งข้างค่ะ แล้วเรามาเริ่มอีกข้างที่สองเลยนะคะ สามสิบเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคโอเคจ้าสามสิบครั้ง โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เป็นการว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการออกกำลังกายบริหารหัวเข่าข้อเข่าสำหรับคนที่มีปัญหาด้านหัวเข่านะคะ จะช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบลงนะคะ แต่ว่า คือนี่ต้องทำประจำนะคะ ถ้าคนมีอาการที่เจ็บปวดหัวเข่าบวมอักเสบอยู่แล้ว อย่าทำนะคะ อย่าทำคือทำในช่วงที่คุณมีไอภาวะปกติค่ะ เป็นการบริหารหัวเข่าให้เข่าแข็งแรงขึ้นนี่ดาก็พูดไปด้วย warm up ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดาก็ขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้นะคะ แล้วเรามาพบกันคลิปต่อไปว่าดาจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายการรักษาสุขภาพที่ดีได้อย่างไรนะคะสำหรับคนที่สูงวัยนะคะ เราจะทำแบบง่ายๆ ไม่หักโหมเพื่อสุขภาพของเรา ดาก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่มารับชม แล้วเราพบกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ดาขอจบลงเท่านี้ สวัสดีและขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ